ตาโฮสวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Iruna เซิร์ฟไทยนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาอัพ พัดจากอีเวนต์เงือกนะคะ ก็คือเซเนเบลเนาะ อันนี้นะคะ อัพขั้นแรกอยู่ที่เออร์แบนนะคะ ร้านตีเหล็ก ผลิตอาวุธ เงี้ยวอุ๊ยเขาเปลี่ยนแบบใหม่แล้วนี่หว่า มาดูกันชี้เซเนเบลอยู่ตรงไหนเนาะ นี่ไง เอ้า ก็ขั้นสองไม่ใช่หรอ อันแรกสองสามขั้นสองของเซเนเบล มีเซเนเบลเลียฟาสนะคะ แล้วก็ ผลึกหยาดน้ำ3อัน ขนนกสีคราม ขนนกสีคราม ไอโดโดแน่เลย อ่ะผลึกหยาดน้ำก็ทำเอาก็ได้นะคะ ส่วนเลียฟาสเลียฟาสแบบไหนวะ ชิหายละลืม ล้อเล่นเดี๋ยวพาไปดู <laughs> ไปจำให้ได้นะว่า drop อะไรบ้าง หาของชิ้นแรกนะคะเลียฟาสก็คือ บอสแมงมุมจำได้ไหมเอ่ย มาทางนี้นะคะ จำได้ไหมจำได้ไหม ก็น่าจะจำกันได้แหละเนาะ พาไปให้ดู ไปแบบต้องแต่งใครส่งจดหมายมา มีคน ลงมาตรงนี้นะคะ บันไดอยู่ตรงนี้ ชวบ แล้วก็จะเจอทางไปบอสแมงมุมนะคะ บอสแมงมุมอยู่ตรงกองตรงนี้โดยเป็นขยะชิ้นที่2นะ drop ไม่ยากไม่ง่ายนะคะ สำหรับ คนที่ไอ้นั่นเวล อ้าวตรงไหนวะไอ้นั่นมันอะ อ๋อนี่ไง สำหรับใครที่แบบเวลไม่เยอะก็ พยายามเข้านะคะชู่ๆรับบทลงมาตีให้ดู เวชชัยพัฒน์ตีบอสครับฮัลโหลพัดไม่อัพด้วยครับ นานตายมากแม่ <laughs> มันไม่ตายสักทีอะฮัลโหล ตีเบาๆแต่ก็ได้อยู่นะได้อยู่แหละได้อยู่แปลว่าไม่ได้ฮัลโหล มันจะตายแล้วมันจะตายแล้วของจะตกไหมตกหรือเปล่าตกหรือเปล่านะท่าดา ตูมเอายังไม่ตายอีกโก้เนาะ นึกว่าจะตายซะแล้ว ตูมโอ้ยถึกแทละฮัลโหล น้อยเดียวเองแหม ก็ยังไม่ตาย ทารัมจ้า ดูไปแล้วนะคะสำหรับเลียฟ้านะอันที่สองก็จะเป็นอย่างวะเมื่อกี้ ขนนกเหรอขนนกบ้างวะ ขนนกแหละ สำหรับขนนกนะคะว่าไปที่ดาร์เบิร์กได้เลยนะ ไปตีน้อนโดโดกันนะฮะ เราใช้ skill ที่ไหนล่ะ ใช้ teleport ของกิว แล้วก็น้องโดโดอยู่ตรงฝั่งนี้นะคะ เดินต้องเน้งต้องเน้งมานะ แล้วก็แวะเข้าจุดนี้ แล้วก็จะเจอนอนนี่ไง สวัสดีน้องโดโด ขอตีสักบาท บอยเซพัตตีแล้วนอนไม่ตายฮัลโหลปั้ว เป็นขยะ2หรือไม่ก็ขยะ3เนี่ยแหละนะคะ ตกไม่ยากไม่ง่าย ก็ไม่ยากไม่ง่ายนั่นแหละ โอเค ตามนี้ อันที่3จะเป็น ผลึกหยาดน้ำใช่ไหม ไปเอาในคลังดีกว่า แนะนำนะคะสำหรับใครที่จะอัพก็คือดูอัพ2กับอัพ3ให้เสร็จนะคะ แล้วก็จดไว้เลยถ้าใครที่แบบกลัวจำไม่ได้นะ แล้วก็ ไป drop มาให้เขาครบก่อนนะ แล้วค่อยมาอัพที่เดียวอะไรเงี้ยมันจะง่ายกว่า เพราะบางทีบางอันอะมันจะ เขาเรียกอะไรวะ มัน เอาผลึกหยาดน้ำก่อน คือมันที่ drop มันจะใกล้กันอะมันจะเสียเวลาที่แบบเราวับไปวับกลับอะไรเงี้ย ก็ drop มาให้เสร็จๆเลยนะคะ ดึงออกสิฮัลโหล ฉันมีอะไรอยู่ในนี้บ้างนะ ผลึกหยาดน้ำนี่ไง ผลึกหยาดน้ำสร้างไอเทมเต็มจ้า ตายแป๊บ โอเค ต่อ แล้วมาเปิดโกดังให้ดูอีกรอบ เพื่อ เยียบย้อยนะคะ ดึงออกมา สำหรับไอ้ผลึกเมื่อกี้นะคะ เอาหยาดน้ำมาผสมเอานะ ร้านผสมของผสมได้ที่นี่นะคะ ผสมหยาดน้ำตรงนี้ นี่ ก็จะมีผลึกหยาดน้ำแล้วก็คริสตัลเปล่าก็คือหินถอดนะคะ spell boost ก็ทำตรงนี้นะคะ หยาดน้ำแห่งชีวิต อันนี้ไม่รู้จำไม่ได้ นะคะ นี่ผลึกหยาดน้ำหามาทั้งหมดทุกอย่าง5ชิ้นจ้ะ หยาดไฟ หยาดน้ำ แห่งน้ำ หยาดลม แล้วก็หยาดดินนะคะ ตามนี้เลย อัพกันดีกว่า อย่าลืมนะคะ การที่จะอัพของต้องใส่ของชิ้นชิ้นนั้นก่อน แล้วก็ปลดล็อก ไอ้นี่มันชิ้นส่วน ตัวนี้ต่างหากเรา ปลดล็อกไอ้ของที่เราจะต้องใช้ด้วยนะ ท่าดา อ้าว ชิบหายอยู่ไหนล่ะ ในเมื่อเราดึงทุกอย่างมาครบแล้วนะคะ หาทุกอย่างมาครบแล้วก็ มาอัพกันเลยจ้า เซนิเบล 2 ตึ๊ดๆแล้วฉันก็ลืมใส่เซนิเบลอีกแล้ว ไม่ใช่ลืมใส่หรอก ล็อกไว้ เป็นเครียด เนี่ยเห็นไหม ต้องปลดล็อกก่อน เหมือนแบบว่าเขาเอาไปจากตัวเราอะดึงไปทำอะไรเงี้ย เราก็ต้องปลดล็อกอะไรเงี้ย เลยดูสมจริงเนาะ สมจริงเลยดูออก นี่เรียบร้อย สำหรับการอัปเกรดใช้เรียฟาสผลึกหยาดน้ำ3 คนนกสีครามอีก10แล้วก็สปิน่าอีก 10,000 นะคะ อัพ ทาดาปองแปงปองแปงปองแกงอัปเกรดสำเร็จนะคะ เป็นเซเนเบล 2ส่วนเซเนเบล 3 ไบลูนนะคะ ช่างตีเหล็กที่ไบลูนนะ ไปดูกันดีกว่า มาเดินเล่นตอนดึกๆนี่จังแหละ คนจังไม่ค่อยเยอะ คนจะไม่เยอะเนี่ย ร้านตีอาวุธ สนทนาผลิตอาวุธนะคะ แล้วก็ปะตึ๊บปึ๊บปึ๊บตึ๊บอุ้ยโทนิกอัปเกรด2ก็มาว่ะ มันมีอะไรให้ทำเยอะแยะมากมายเลยเนี่ย ถ้าแบบสายอัปเกรดอะไรเงี้ย ดู บางอันก็ดี บางอันก็ไม่ดี บางอันมันก็อัปเกรดมันก็ต้องดีปะ คาสเปอร์เกอร์มีชื่อแบบบางทีมีอาวุธที่แบบเราแบบ งงๆ ไม่ได้เคยได้ทำอะไรเงี้ย กูทะเลถลายไปซะแล้ว อ่ะ ของที่เราจะอัพนะคะ เซเนเบลใช่ไหม อัพ3จะมีแสงสีครามนะคะ แสงสีคราม แสงสีคราม แล้วก็มีไฮมิทรีน ก็คือ ต้องถลุงแร่อีกเหมือนเดิม แล้วค่อยไปขุด เพราะเราก็ยังไม่ได้ขุด ลืม แล้วก็ที่ติดผมนางเงือกนะคะ สิ่งที่หายากก็คือน่าจะเป็น ที่ติดผมนางเงือก กับแสงสีครามหรือเปล่าวะ เออใช่ แสงสีครามกับที่ติดผมนางเงือก เพราะแสงสีครามอ่ะ มันเป็นขยะ2ของบอส ม้า ที่อยู่เมือง เคอร์ดัน เออ ใช่ ใช่แหละ <laughs> ต้องหาแท้งไปตีนะคะ แล้วก็ที่ติดผมนางเงือกก็ rare item อยู่ที่ปิราเนซ่านะคะ เดี๋ยวพาไปทั้งหมดนะ แต่ก่อนอื่นเราจะต้องไปหาไฮมิทรีนก่อนนะคะ ไฮมิทรีน ต้องไปปะ อะไร ไปขุดดีกว่า เออ ไปขุดแหละ เราจะมาหาไฮมิทรีนนะคะ ก็ไม่ใช่มาหาสิ หาของที่ไปทำไฮมิทรีน ก็คือมาขุดแร่ตรงท่าเรือปากัดนะคะ ง่ายสุดนะ ซื้อเสียมมาที่ร้านค้าแล้วก็มาขุดเอานะคะ เรามาขุดแร่กันนะคะ ตอนนี้รับบทเป็นคนขุดเหมือง สัก แป๊บหนึ่งนะคะ ขุดไป ตื้อดื้อนี่ แล้วก็ขุดอีก เอาเป็นเครียด โอ้ยต้องมีที่ว่างตลอดเลย หลังจากขุดแร่เสร็จนะคะ เราก็จะมาช่างตีเหล็กนะคะ ทุงทุงนี่ไง เหล็กดามัสกัส เฮ้ย ใช่เหรอวะ ไปถลุงเอาดิ เดี๋ยวแป๊บนึง มาถลุงแร่กันร้านตีเหล็กนะคะ แล้วก็ อันนี้ไม่ใช่ ไม่ใช่อันนี้ YouTube มาอะไรอีก พูดคุยแล้วก็ผลิตอาวุธนะคะ มาหน้านี้นะ ก่อนหน้านี้หาไม่เจอเขามาสร้างแบบใหม่เลยเขาอัปเดตแบบใหม่เลยหาไม่เจอนะคะ ถลุงตรงนี้ นี่ไฮมิทรีนนะคะ เหล็กดามัสกัสนะคะ แล้วก็มิทรีน อันเนี้ยถ้าเราถลุงไปแล้วอ่ะ เราสามารถเอาไปตีอัปเกรดไอ้ ชุดสวมใส่อาวุธหรือว่าของแบบ ติดตั้งเพิ่มเติมได้นะ ได้เป็นเลเวล6อันนี้ไม่รู้ เดี๋ยวลองดู ไฮมิทรีน3ชิ้นใช่ไหม กองกองกอง1อ่ะ เดี๋ยวเราทำต่อ เพราะมันไกลจ้ะ อัดไปนี่หลายนาทีแน่เลยจ้ะ ตั๊กแตนดงโด ผูกโบทักดอกจำปาเชอะเชอะ ดื้อดื้อดื้อ นี่ จำตัวบอส ตัวบอสที่ไหนล่ะ ไปทางไหนเนี่ย ทางถนน มันต้องขึ้นข้างบนไม่ใช่เหรอ จำมอนไว้นะคะ มอนตัวนี้ drop ของสวมใส่ด้วยนะ หน้าตามันก็เนี่ยแหละ คล้ายๆกับที่มันใส่เนี่ยแหละ อ่ะวิ่งต่อ ฉันวิ่งหลงไปหลงมาแล้ว ฮัลโหล เจอบอสแล้วจ้า เจอบอสแล้วจ้า นี่คือบอสที่เราต้องตีนะคะ เอ้า มีคนอยู่ เอ๊ะ ชิโร่ทำอะไรเหรอ มอดัสนะคะ ขยะชิ้นที่2 ขยะ2ของมอดัสนะ แสงสีคราม ตัวนี้เยย วิ่งมาตามที่เราพาวิ่งมานั่นแหละ แล้วก็ตัวต่อไปก็จะเป็น นางเงือกอยู่ที่ ปิราเนซ่านะคะ ไหนๆก็มาแล้ว ลงสักหน่อย <laughs> ลงให้บอสตบเล่นสักหน่อยก็ดีนะ ดีแหละ คอยดูนะ คอยดูนะ ตายเอะ นี่ ดู นี่คือ skill ของบอสเวลาตีนะคะ เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ ก็ได้อยู่นะ ก็ได้อยู่นะเราเนี่ย ก็ได้อยู่นะ เอะ นี่ skill มาหมดจ้า มืดบอดจ้า สลบจ้า แล้วนานฟื้นด้วยฮัลโหล ของที่ใส่เนี่ยก็นี่ เป็นไงล่ะ โดนเข้าไป10,000ใครบอกว่าเวทไอ้นั่นเวทบางบางนี่จะบอกให้ ความซนเป็นเหตุสังเกตได้นะฮะ ไปต่อ ไปหานางเงือกดีกว่า เราไม่สนแล้วนะคะ เราไม่สน เราเป็นเด็กดี เราจะไปตีนางเงือกกันเถอะ นี่ ก็มาตรงนี้นะคะ แล้วก็จะเจอ ไซเรน แม่นางเงือกน้อยนะคะ ไม่น้อยแล้วมั้ง ตัวเริ่มเทิมเชียว นี่ ตีคนนี้นะคะ ก็ตีไปเรื่อยๆจนกว่าแรจะตกนะ โอ้ กูตายแน่เลย ไม่ต้องเสิร์ฟ skill หาเรื่องด้วย เพราะใช้พัดแน่เลยมันเลยไม่แรงว่าสั้น ก็ตีไปเรื่อยๆนะและ item แหละที่ประดับหูนางเงือกนะคะ จากนั้นก็เราได้ของครบหมดแล้วใช่ไหมแล้วเราก็ไปอัปเกรดค่ะ ตื้อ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 กลับมาที่เดิมนะฮะไมรูน ไฮมิทรีนนะคะไปหลังจากไปขุดแร่แล้วเรามาตรงนี้ก็ได้นะคือร้านตีเหล็กอะมีทุกร้านแหละเนี่ย ผลิตอาวุธเนี่ย แล้วจะถ่อไปที่เออร์แบนเพื่อ ก็ไม่รู้ไง ก็ไม่รู้อ่ะ อ๋อลืมปลดล็อกโทษที มาแล้วจ้าเซนิเบล นี่ของตามนี่เลยเซนิเบล1ชิ้นแสงสีคราม1ไฮเพทรีน3นะคะแล้วก็ที่ติดผมนางเงือกอีก5อันนะ ตังอีก 10,000 จ้า Let's go ปองแปงปองแปงงองแงง นี่เรียบร้อย นี่ได้มาแล้ว ได้มาแล้วมาดูออฟกันเถอะ ตาดา นี่เป็นคอลเลกชันนะคะจะทำมาเป็นคอลเลกชันเดี๋ยวจะ ไอ อัพคอลเลกชันนางเงือกจนหมดนะ นี่ นี่ ATK ดีฮะเอาอีกแล้ว <laughs> คนที่ยังไม่ได้ไหนอีกเหรอ <laughs> ถามบอกว่าเขาถามว่าอะไรวะก่อนได้ดิเขาถามว่าไอ status ของนักรบอัพยังไงแล้วเราก็ไม่รู้เพราะเราไม่ใช่ <laughs> ขนาดไอ status สายเวทยังไม่รู้เลยฮัลโหลไป quest กันครับว่าสั่นบุ้ยพากันคุยกันน่ารักปุ๊กปิ๊งเชียว อ่ะโอ้อะไรแล้ววะ ATK 200 202แล้วก็ อะไรเนี่ย ASPD บวก 10% ATK บวกอีก 8% แล้วก็ STR บวก 6 หลบเวท บวก 8% นะคะ การเพิ่ม H ลบ 10 แสดงว่าการเพิ่ม H ลบ 10 ก็ ทำให้มอนเมินเราลบ 10% นะคะ มีโอกาสโจมตี2ครั้งนะคะตามนี้เลยนะ ยังไม่ทันได้ใส่อะไรเลยเดี๋ยวจะไปตีน้องให้ ถึงไอ้นั่นเดี๋ยวจะตีให้ถึงไอ้นั่น9นะคะเขาเรียกอะไรอ่ะเขาเรียกอะไรวะคุณ บวก9เดี๋ยวจะไปตีให้ถึงบวก9นอนเถอะ โอเคนะคะสำหรับการอัพพัดของเรานะคะก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะเดี๋ยวครั้งหน้าจะมาอัพดาบเลยดาบยังไม่ได้อัพละครับ เดี๋ยวไปหาของนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามและรับชมนะคะไปแล้วบ๊ายบาย
วิโรจน์เป็น